สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาสาธิตการตั้งค่าใช้งานอินเวอร์เตอร์ไฮบริดแบบผสมไฟไม่ใช้แบตเตอรี่นะครับ เครื่องนี้คุณลูกค้าส่งมาเช็ค บอกว่ามันมีปัญหา เวลาใช้งานแบบผสมไฟ เหมือนมันยังใช้ไฟในด้าน AC in อยู่นะครับ ทั้งที่มีไฟจากแผงเยอะ ส่งข้อมูลมาแบบนี้นะครับ บอกว่าช่วยรบกวนตรวจสอบเครื่องอินเวอร์เตอร์อาเหนิน 3600 ครับ Evo Series อาการเครื่องเปิดใช้งานเครื่องที่จอแสดงผลผสมไฟนะครับ กับการไฟฟ้า แต่ดูการทำงานของมิเตอร์ไฟฟ้านะครับ จะไม่มีความแตกต่างเลยครับ การหมุนยังเร็วเหมือนเดิมนะครับ ทั้งก่อนและหลังจ่ายไฟ DC จากแผงโซล่านะครับ ใช้โหลดที่ 9,000 BTU นะครับ เป็นแอร์ 9,000 BTU ก็อยู่ประมาณ 900 กว่าวัตต์ครับ สังเกตตอนเปิดเครื่องแรกๆนะครับ มันจะโชว์ alarm อะไรสักอย่างนะครับ แต่ก็หายไปครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูนะครับ คุณลูกค้าใช้แผง 470 วัตต์ครับจำนวน 6 แผงอนุกรมกันมาทั้งหมดนะครับ ก็ถือว่าใช้อุปกรณ์ต่างๆนะครับ เป็นไปตามสเปคของเครื่องนะครับ ใช้ไม่เกิน เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูครับ ตอนนี้ผมต่อไฟ AC in AC out นะครับ เอา output จะเป็นโหลด AC in นี้มาจากการไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ จากการไฟฟ้าก็จะมาผ่านมิเตอร์จานหมุนนะครับ เพื่อตรวจสอบว่ามีการใช้ไฟได้ในด้าน AC หรือเปล่านะครับ แล้วก็จะวนมาเข้ามิเตอร์ดิจิตอลแล้วมาผ่านเบรกเกอร์นะครับ แล้วก็มาที่ปลั๊กตัวนี้นะครับ ปลั๊กตัวนี้ก็มาเสียบในด้าน AC in ครับ ส่วน AC out นะครับ ก็จะเป็นโหลดหลอดไฟอะไรต่างๆ ที่อยู่ในห้องนะครับ เพื่อทดสอบอุปกรณ์ของอินเวอร์เตอร์นะครับ ในการใช้งานอินเวอร์เตอร์ไฮบริดแบบผสมไฟครั้งแรกนะครับ ก็ให้ทำการต่อสายอะไรเรียบร้อยนะครับ แบตเตอรี่ไม่ต้องต่อ ขั้นแรกก็ให้จ่ายไฟ AC in เข้าเครื่องก่อนนะครับ พอจ่ายไฟ AC in เข้าเครื่องนะครับ หน้าจอก็จะแสดงผลแบบนี้ครับ ปิดไฟในห้องก่อนนะครับ ในขณะที่เราจะตั้งค่าอย่าเพิ่งเปิดสวิตช์ power นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดจ่ายไฟแค่ไฟ AC in เท่านั้นนะครับ หน้าจอก็แสดงผลทำงานแบบนี้แล้วนะครับ ให้ไปทำการตั้งค่า เมนูที่ 1 นะครับ ตั้งเป็น SUB เอา B ไว้ท้ายสุดนะครับ เนื่องจากว่าเราไม่มีแบต แล้วก็ข้ามไปเลยนะครับ ไปเมนูที่ 16 ให้มันชาร์จจากโซล่าเซลล์อย่างเดียวนะครับ ถ้าตั้งเป็นเมนูอื่น ระบบมันอาจจะทำการชาร์จนะครับ แต่เราไม่มีแบตเตอรี่ มันจะชาร์จลงตัวมันเองนะครับ แล้วก็ไปเมนูที่ 37 ครับ เป็นการตั้งค่าใช้งาน on grid หรือว่า off grid นะครับ ถ้าตั้งเป็น off แปลว่าใช้ off grid อย่าตั้ง on นะครับ ถ้า on จะเขียนว่า HYD นะครับ ที่แปลว่า hybrid ให้ตั้งเป็น off ครับ หลังจากนั้นก็กดออกมานะครับ ก็เท่านี้นะครับ ในการตั้งค่าใช้งานแบบผสมไฟไม่มีอะไรเลยครับ จากนั้น เราจะเปิดสวิตช์ power เลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะจ่ายไฟจากแผงเข้าก่อนก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมจ่ายไฟจากแผงโซล่าเซลล์เข้าเครื่อง สัญลักษณ์ BP แบบนี้นะครับ กระพริบแบบนี้แปลว่ามันไม่มีแบตเตอรี่นะครับ ไม่ใช่เลข 69 อะไรนะครับ มันไม่มีแบตเตอรี่ก็จะเป็นแบบนี้ จะเห็นว่าตอนนี้มีไฟจากแผงนะครับ มาที่ 337 แล้วก็มีไฟจากการไฟฟ้า 245 นะครับ ไฟบ้านผมค่อนข้างจะแรงนะครับ ในขณะนี้ผมยังไม่ได้เปิดสวิตช์ power นะครับ เรามาดูที่มิเตอร์จานหมุนกันก่อนนะครับ มุมนี้ละกันครับ เห็นว่าขีดนี้นิ่งๆเลยนะครับ จากนั้นผมจะเปิดสวิตช์ power ครับ เมื่อเปิดสวิตช์ power แล้วจะเห็นสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ จะมีลูกศรชี้จากการไฟฟ้านะครับ ชี้ไปยังบ้าน แล้วก็มันข้ามนะครับ จะเห็นว่าลูกศรสีแดงนะครับ มันข้ามตัวเครื่องอินเวอร์เตอร์ไปนะครับ ไปจ่ายให้บ้าน แล้วก็มีไฟจากแผงโซล่าเซลล์นะครับ ชี้เข้าเครื่อง แล้วก็ไปที่บ้านนะครับ ผมจะกดดูหน้าวัตต์ที่มันผลิตได้นะครับ ตอนนี้จากแผงมาที่ 177 วัตต์ครับ มันจะจ่ายไฟเลี้ยงภายในตัวเครื่องครับ มาดูมิเตอร์จานหมุนครับ แสงจะสะท้อนหน่อย จะเห็นว่ายังไม่หมุนนะครับ นิ่งๆ ดูที่มิเตอร์ดิจิตอลครับ 0.01 ก็แปลว่าตอนนี้มันไม่มีการใช้ไฟจากการไฟฟ้าเลยนะครับ ทั้งที่มันบายพาสอยู่ครับ มันใช้ไฟจากแผงโซล่าเซลล์นะครับ จ่ายไฟเลี้ยงให้ตัวเครื่อง แล้วก็ยังไม่มีโหลดนะครับ ผมจะเปิดโหลดลองสัก 200 ครับ 230 วัตต์ จะสังเกตเห็นว่าไฟจากแผงนะครับมาที่ 330 ครับใช้โหลดที่ 230 แปลว่าตอนนี้มันจ่ายให้ทั้งไฟเลี้ยงในตัวเครื่องนะครับ แล้วก็จ่ายให้โหลด มาดูมิเตอร์จานหมุนครับ หมุนอยู่ครับ หมุนนิดนิดหน่อยหน่อย กับโหลด 200 ผมจะเพิ่มอีก 200 นะครับ กระตุกแป๊บหนึ่งแล้วก็หมุนเท่าเดิมครับ ผมจะเพิ่มอีก 500 นะครับ เป็น 900 หมุนกระตุกไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็หมุนเท่าเดิมแบบนี้ มาดูที่ตัวเครื่องนะครับ จะสังเกตเห็นว่าโหลดที่ใช้นะครับ 1,000 วัตต์ แล้วก็ไฟที่มาจากแผงนะครับ 1,126 ครับ 1,126 วัตต์ ไฟจากแผงผมจ่ายให้โหลดพอนะครับ ก็มีการใช้ไฟจากการไฟฟ้านิดหน่อยเองนะครับ หมุนเหมือนกันนะครับ แต่หมุนนิดเดียว เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟดูนะครับ ตอนนี้ไม่มีไฟจากแผงแล้วนะครับ หมุนเร็วๆเลย กับโหลด 1,000 วัตต์หมุนเท่านี้นะครับ ดูที่มิเตอร์จานหมุน เราดูที่มิเตอร์ดิจิตอลครับ 1.04 ผมจะจ่ายไฟจากแผงเข้าเครื่องใหม่นะครับ เราฟังสัญญาณเสียง ถ้ามีเสียงเตือนก็จะหมุนช้าลงครับ แปลว่ามีไฟจากแผงไปช่วยโหลดแล้ว นี่เห็นไหมครับ เกือบจะไม่หมุนเลยครับ มาดูกัน 0.08 นะครับ การใช้มิเตอร์จานหมุนตรวจเช็คไฟนะครับ ว่ามีการกินไฟในด้าน AC in หรือเปล่านะครับ บางคนเอามิเตอร์จานหมุนไปวัดด้าน AC out วัดยังไงก็หมุนเท่าเดิมครับ ไม่รู้ว่าเขาต่อระบบกันยังไง เครื่องไม่ได้เสียอะไรเลยนะครับ แกะดูเฉยๆตอนมานะครับ หน้าจอมันหลุด ไม่รู้ว่ามาจากการขนส่งหรือเปล่า เดี๋ยวก็จะเอากาวอะไรติดให้นะครับ เวลาขนส่งมันหน้าจอมันหลุดลงไปนะครับ โหลดอยู่ที่ 1,000 นะครับ แต่ไฟจากแผงจ่ายให้เครื่องนะครับ ที่ 1,120 ผมจะลองเพิ่มอีก 500 นะครับ เป็น 1,500 นะครับ ไฟจากแผงดันมาที่ 1,650 มาดูมิเตอร์จานหมุน เกือบไม่หมุนเลยครับ เดี๋ยวผมลองเพิ่มอีก 500 นะครับ เพิ่มอีก 500 นี่เกือบไม่หมุนเหมือนกันเลย โหลดอยู่ที่ 2,000 ครับ ไฟจากแผงมาที่ 2,220 ครับ ดูที่หน้าจอก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ถ้าไฟจากแผงจ่ายให้โหลดพอ มันจะเกือบจะไม่มีการใช้ไฟจากการไฟฟ้าเลยนะครับ นี่ครับ เราใช้โหลด 2,000 ไฟจากแผงมาที่ 2,200 200 กว่าก็เป็นไฟเลี้ยงในตัวเครื่องนะครับ ณ ขณะนี้นะครับ ถ้าไม่มีไฟ AC in เข้าร่วมนะครับ หรือว่าไฟฟ้าดับ เครื่องอาจจะดับได้นะครับ นะเราใช้โหลดเยอะขนาดนี้ แต่ถ้าใช้โหลดน้อยๆไม่น่าจะเป็นอะไรนะครับ แต่ตอนกลางคืนนะครับ ถ้าไม่มีไฟจากแผงก็ไม่มีปัญหาใดๆ เปิดทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจอะไรมัน ตอนนี้โหลดที่ใช้อยู่ที่ 2,000 ผมจะลองลดโหลด ตอนนี้โหลดเหลืออยู่ที่ 463 แผงผมจ่ายมาได้ที่ 2,000 กว่านะครับ เมื่อกี้ผมจะลองตัดไฟด้าน AC นะครับ ให้เหลือแต่แผงโซล่าเซลล์อย่างเดียวนะครับ ลองดูนะครับ ยังจ่ายให้โหลดได้อยู่นะครับ เนื่องจากว่าแผงผมจ่ายมาได้เยอะครับ ตรงนี้มีแผงอย่างเดียวเลย นี่โหลดอยู่ที่ 429 วัตต์ จะลองเพิ่มอีกสัก 500 นะครับ จะได้หรือเปล่าลองดู ได้อยู่นะครับ ตอนนี้ใช้แผงเพียวๆนะครับ ไม่มีไฟ AC เข้าร่วม ถ้าใช้โหลดเยอะเกินที่แผงจะผลิตได้นะครับ หรือว่าตอนที่ดึงโหลดแล้วแดดหุบเครื่องดับแน่นอนนะครับ เพราะว่าไม่มีพลังงานจ่ายให้มัน ผมลดโหลดนะครับ ต่อไปจ่ายไฟ AC เข้าเหมือนเดิม จ่ายไฟ AC มาแล้ว สมมติกลางคืนนะครับ เราใช้โหลดอยู่ แดดไม่มีแล้ว มันก็ยังใช้ไฟจากการไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับ โหลดอยู่ที่ฝั่ง AC out ครับ และเครื่องก็จะกินกระแส standby นิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่เยอะ ไม่ถึง100 วัตต์นะครับ ใครที่ใช้ชิโน timer ใครที่ใช้ clamp meter ตรวจเช็คกระแสนะครับในด้าน AC in วัดไม่ได้นะครับ บอกไว้เลย ใครใช้ชิโน timer ฝั่ง AC in วัดไม่ได้นะครับ มันหลอกนะครับ ถ้าอยากรู้ก็หามิเตอร์จานหมุนเอามาใช้แบบนี้นะครับ หรือว่ามิเตอร์ดิจิตอลก็ได้ครับ ตรวจวัดได้เหมือนกัน ถ้าจะเอา clamp meter วัด มันต้องเป็น clamp วัตต์มิเตอร์นะครับ ต้องเป็น clamp วัตต์มิเตอร์ clamp ที่วัดกระแสไม่ได้นะครับ เอาละก็ทดสอบให้ดูเท่านี้ครับ เครื่องนี้ไม่มีปัญหาใดๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ กับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ